TCP Spirit คณะเศษสร้าง ปี 2 แอ่วเหนือขึ้นดอยตามรอยวิถีไร้ขยะ ปีนี้เรารวมพลคนมีพลังมาปลุกเสกเฮ้ย ปลุกเศษกันที่ดอยตุง เรียนรู้การปลุกเศษจนไม่เหลือเศษ และการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน กับหลักสูตรเศรษฐกิจหมุนเวียนแบบครบวงจร เริ่มจากบทเรียนที่หนึ่งแยกเศษ
คนต้องรู้จักแยกแยะ ขยะเองก็แยกได้แยะถึง สี่สิบสี่ ชนิด
ครับในส่วนของเรื่องการจัดการขยะเน้นให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการคัดแยกขยะถ้าเราไม่แยกขยะเรานำขยะมารวมกันนะครับสุดท้ายการจัดการขยะก็จะต้องนำขยะไปทิ้งลงสู่บ่อฝังกลบซึ่งในส่วนของโครงการเดตุงครับเราได้แยกขยะทั้งหมดออกเป็นหกประเภท โดยแม่ฟ้าหลวงเราไม่มีขยะทั่วไปนะครับซึ่งเมื่อเราแยกละเอียดออกมาแล้วจะทำให้ขยะนะครับเกิดมูลค่าแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดได้ครับ
ต่อด้วยบทเรียนที่สองปลุกมูลค่า
เนี่ยขยะเนี่ยมันไม่ใช่แค่ขยะนะมันสามารถทำอย่างอื่นได้อีกด้วยจึงมากแม่
เมื่อเรามีระบบการคัดแยกขยะที่ดีนะครับการจัดการขยะที่ปลายทางนะครับก็จะดีแล้วก็สามารถนำไปใช้ให้เกิดมูลค่าแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
อันนี้คือใช้แค่วัสดุก็คือฝาอย่างเดียวเลย เห็นว่าจากเวสนะคะได้เป็นผลิตภัณฑ์จริงๆ
ปุ๋ยที่มาจากไส้เดือนเป็นปุ๋ยที่มีประโยชน์มากแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อพืชที่จะเจริญเติบโตของเสียที่เหลือจากธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะก็เอามาเลี้ยงกับไส้เดือนได้ค่ะ
ซองขนมต่างๆนะคะก็เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์แบบใหม่ค่ะ
ที่หนูคิดไว้ก็อย่างเช่นพวกเคส iPad อาจจะทำเป็นฝาบ้านได้ค่ะมันอาจจะเป็นประโยชน์มากขึ้นกว่าการที่เอาไปเผาหรือเอาไปกบ
โมเซรามิกเนี่ยมันไม่สามารถทิ้งเหมือนขยะทั่วไปได้ครับไม่สามารถลงบ่อฝังกลบได้ปัจจุบันเนี่ยเราเอามาซ่อมถนนครับอยากให้เห็นว่านำมาซ่อมบำรุงในพื้นที่ได้ครับผม
นี่แค่สองบทเรียนเริ่มต้นหมุนเวียนปลุกเศษจนไม่เหลือเศษ แต่ยังมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราต้องเรียนรู้กันต่อพร้อมไหม
พร้อมแล้วเอาใหม่พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
มาบทเรียนที่สามใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ
ในการใช้วัสดุสีย้อมจากธรรมชาติทำให้ผู้บริโภคปลอดภัยคนทำปลอดภัยค่ะแล้วก็ได้มีส่วนร่วมให้กับชาวบ้านมีรายได้โดยการที่เรารับซื้อผลผลิตจากชาวบ้านข้อดีที่สุดคือหนึ่งการนำกลับมาใช้สองทำให้องค์กรลดต้นทุนค่ะเพราะว่าในขั้นตอนของการผลิตทำให้ลดต้นทุนแล้วก็สิ่งแวดล้อมดีขึ้นค่ะ
บทเรียนที่สี่ปลูกคนปลูกป่า
ป่าเนี่ยมันให้อะไรเรามาตั้งแต่เกิดก็คือว่าตั้งแต่น้ำอากาศที่เราหายใจแม้กระทั่งงานที่เราทำเราเป็นคนของโลกเหมือนกันเราก็มีส่วนที่จะใช้ทรัพยากรบนโลกใบนี้เหมือนเหมือนกันโอเคเราอาจจะไม่ได้เป็นผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่แต่เราเป็นส่วนเล็กๆที่ไม่มากก็น้อยอ่ะเราควรจะมีส่วนในการรับผิดชอบว่าไม่ทำลายป่ามากขึ้นกว่านี้ค่ะไม่เอาขยะไปเพิ่มให้กับโลกใบนี้ไม่ทำให้โลกใบนี้อ่ะร้อนมากขึ้นด้วยฝีมือเราแค่นี้ก็คิดว่าเป็นจุดเล็กๆที่เราทุกคนทำด้วยกันได้ธรรมชาติให้เราเราก็ต้องให้กลับไปค่ะ
และบทเรียนที่ ห้า Butterfly Diagram
Butterfly Diagram เนาะมันก็เป็นแนวคิดเป็นกราฟิกที่พยายามจะอธิบายแนวทางการผลักดันขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียน เราจะมีด้านหนึ่งก็คือวัสดุ material ที่ย่อยสลายไม่ได้ หมายความว่าถ้าย่อยสลายไม่ได้ เราก็ต้องพยายามทำให้มันกลับมาใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีวงจรตั้งแต่การรีไซเคิลเนาะอันนี้ก็จะเป็นวงจรที่เขาเรียกว่าเป็นวงจรทางด้านเทคนิค ในขณะที่อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทรัพยากรทางชีวภาพที่เราใช้แล้วก็ย่อยสลายได้ ซึ่งวงนี้ผมอยากจะให้นึกถึงในเรื่องของการกระบวนการผลิตอาหารก็ได้นะครับ การทำยังไงให้ฟื้นฟูต้นทุนธรรมชาติของเรา ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นวงจรที่เราต้องให้ความสำคัญเหมือนกัน ซึ่งทั้งสองส่วนเนี่ยมีความสำคัญ เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นทรัพยากรหลักๆ ที่เราเอามาใช้ประโยชน์เพื่อการพัฒนาของมนุษย์
จบบทเรียนบนดอย ปลุกเศษ จนไปถึงปลูกป่า ทำให้เราเข้าใจว่า เราทุกคนก็ต่างเป็นเศษส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ เศษส่วนของการรับผิดชอบสร้างความยั่งยืน และส่งต่อพลังความคิดนี้ออกไป อย่าลืมติดตามตำราปลุกเศษผ่าน THESIS ของพวกเราได้ที่ ที ซี พี ดอท คอม